ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ใน Roblox Map Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ โอเค ก็วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นทาง Big Game เขาได้ปล่อยภาคใหม่ของ Pet Simulator มานะครับ โอเค ก็รวมๆแล้วถือว่าสายฟรีชอบภาคนี้พอสมควรนะครับ อ่ะ มาดูที่ระบบการสุ่มไข่ก่อนนะ นี่ครับ ในโทรศัพท์นะครับ เวลาเรากดคลิกคลิกคลิกเปิดมันจะมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> น่าจะเข้ามาอยู่แหละนะ อ่ะ ดูดิว่าแต่ไข่มันเยอะจริงฮะ เหมือนใน spoil เปียบเลย อ่ะ ลืมไปครับ เราสามารถเอาสัตว์ยักษ์เก่าของเราเข้าแบบนี้ได้ แต่ผมลืม เอาไว้ที่หลังก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เอาเข้าได้เองนั่นแหละ มา พาสำรวจ map ก่อนเลยดีกว่านะ อ่ะ ยู ไอ ใหม่ของ map นี้นะครับนี่ครับหน้าใส่สัตว์พวก shop game pass อ่า แล้วก็เหมือนจะเป็น quest มั้ง แล้วก็ระบบ trade เยี่ยมว่ะ อ่าแล้วก็อันอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นของเก็บมั้ง แล้วก็นี้น้ำยานะ แล้วก็นี้สมุดเพิ่มความสามารถนะครับ ระบบใหม่เกมนี้เลย ถ้าสมมุติเราจะปลดล็อกช่องได้ต้องเพิ่ม rank นะครับ นี่ครับ rank สาม rank สิบเอ็ด rank แปด rank ห้าอะไรก็ว่าไปนะ โอเค อ่ะแล้วก็อันนี้โซนตรงจุดแรกนะนะครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอมันอัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถรับของได้นะ โอเค แต่นี้เป็นโซน วี ไอ พี โอเค อันนี้ group reward อันนี้ต้องเข้ากลุ่มของ Big Game ก่อนนะครับ ถึงจะรับของได้นะ อันนี้ Inbox อะไรไม่รู้ช่างมันเอาไว้ทีหลัง อ่ะ ระบบการฟาร์มของแบบนี้นะครับ เหมือนมอนจะฟาร์มให้อัตโนมัตินะ อ่ะถ้าสมมุติเราไปยืนอ่ะ อ่ะ คือตอนนี้ผมปล่อยมืออยู่นะ เนี่ยผมปล่อยมืออยู่แล้วมันตีเองอะไรให้หมดเลยเว้ย เว้ยโคตรดีอ่ะ เหมือนภาคนี้ทำมาเอาใจสายฟรีเลยเนี่ย โอ้ อ่ะ มี reward นะครับ ถ้าเราสมมติเราทำภารกิจที่ด้านขวา ขวาอะไรวะ ซ้ายดิ อ่ะ สมมติเราทำภารกิจที่มันบอกนะครับ เสร็จก็จะได้มาครับ โอเค อุ้ย อันนี้อะไรอะ อัปเกรดเหรอ ลองซื้อดิ อ๋อ วิ่งเร็วขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย ต้อง ต้องหากุญแจเหรอวะ เอาไว้ที่หลัง อ่ะ แล้วก็อันนี้เพิ่มระยะการดูดเหรียญนะ โอเค แล้วก็อันนี้ตู้อะไรเนี่ย อ๋อ ตู้เพิ่มจำนวนช่องสัตว์นะครับ ถ้าสมมติเราซื้อไปแล้วนะ เนี่ยครับใส่อีกช่องได้ โอ้แต่คือภาคนี้เขาดีจริงเว้ยแบบ โอ้โห กูชอบอะ โอ้โห อันนี้เพิ่มอัตราการ drop diamond นะ โอเค นี่ครับ มี obby ให้เล่นด้วย ถ้าสมมุติเราทำเวลาได้เร็วเราก็จะได้ของเยอะขึ้นนะครับ มาเล่นสักหน่อย อ่ะ ผมเคยเล่นแล้วผมทำไว้เร็วสุดก็ยี่สิบเจ็ดวินะครับ เว้ย คุณดูเดี๋ยว อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นผมไปทางเดิมเนี่ยแหละ เพราะว่ามันทำเวลาดีกว่าไงผม ตอนแรก เอ้ย ผมว่าค่อยเล่นทีหลังดีกว่าหัว เดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปนะ พอดี อันนี้ผมเล่นรีบๆหน่อยนะ ไม่ได้อ้างอะไรทั้งนั้น โอ้ย อ่ะ อันนี้ผมชอบจัดเลยนะครับ ไม่ ไม่ใช่ตู้นี้ ไม่ใช่ตู้นี้ เอ้ย เดี๋ยว ตู้นี้ตู้อะไรอ่ะ อ๋อ ใช้เหรียญซื้อแล้วก็จะได้น้ำยามา เฮ้ย ดีว่ะ ร้อยห้าสิบเพชร ได้แล้วเนี่ย หมู อ่ะ อันนี้ช่างมันก่อน วันนี้ต้องหักกุญแจมั้ง ค่อยทีหลัง เฮ้ย มันอัปเดตเยอะเกิน อ่าฮะ เออ อันนี้แหละ ผมโคตรชอบเลย ถ้าสมมุติเราซื้อเนี่ย แล้วก็ อ่า คือยังไงวะ ตอนแรกตอนที่ผมเข้าเกมมาครั้งแรก ผมเปิดได้แค่ใบเดียวนะครับ แบบเปิดทีละรอบหนึ่งอะ ถ้าสมมติเรามาซื้อตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เปิดทีละสองใบนะครับ คือซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตันนะ โอเค อะไรมันจะดีขนาดนี้ครับเนี่ย ภาคใหม่ อ่ะ สามารถกดคลิกที่กล่องช่วย เอ่อ สัตว์เราตีได้นะ ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยครับ โคตรชอบ เออ คือเราต้องหาอะไรน่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop เหรอ อ่ะ ระบบการปลดล็อกด่านก็ไม่เหมือนภาคก่อนนะ อาจจะหาของมาปลดล็อกแทนอะไรงี้ก็ว่าไปนะครับ โอ้ย อ่ะเดี๋ยว ช่วยช่วยช่วยอ่ะ ตีไปตีไป ครับ โห โคตรดีอ่ะ กดคลิกช่วยได้ด้วย แอค อ๋อ ถ้าสมมุติเราอะไรวะ เราทำหลอดด้านบนเต็มก็คือจะได้มาเหรอ แล้วก็เอาไปปลดล็อกได้อย่างงี้เหรอ อ๋อ มันไม่ได้ drop เว้ย แต่คือเราต้องทำให้ด้านบนมันเต็มหลอด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห โอ้โห ว่านัตตันเขาทำภาคใหม่ที่ขาดทุนอะ <laughs> โอ้ย รู้สึกว่าผมอยู่ด่านนี้มานานละ อ่ะ นะครับ ถ้าสมมุติเราจะกด teleport ให้กดรูปบ้านนะ แต่มันไม่ขึ้นปุ่ม ยู ไอ มาให้นะ โอ้โห แค่จะกดวาร์ปกลับทีมันยังมีตืดอ่ะ ไม่รู้เสียงเข้าไหมหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย ใช้สองหมื่นเนาะ เนี่ย โอ้ย รำคาญเสียงตืดว่ะ ตอนเปิดอ่ะ โอ้ย โอ้ย แบบโคตรดีอ่ะ อ่ะ คิดว่านะ ผมต้องจัดทีมใหม่ เดี๋ยว โอ้นี่ไง ทีมโหดขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ easy โบเลย เอาไป กลับไปฟาร์มต่อ เอ้ย กลับไปเล่น obby ต่อดีกว่าว่ะ วุฒโมเดลด่าเขาทำมาดีจริงนะแบบ โอ้ มีแต่สวยๆเลยอ่ะ โอ้ โคตรแจ่ม โอเค ไปไป เฮ้ย โอเคไป หืม เนี่ย อยู่ตรงนั้น อะไรเนี่ย ไดมอนด์ อ๋อ ช่างมันครับ เราไปเล่น obby ดีกว่า ถ้าสมมติเราเล่น obby ผ่าน มันจะติด cooldown นะ ประมาณ สิบห้า นาทีมั้ง พอผ่าน สิบห้า นาทีปุ๊บเราก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะฮะ อ๋อจริงๆนะ ถ้าใครเก่ง obby ไปขวาก็ได้ เพราะว่า ผมไม่ถนัดในโทรศัพท์ฮะ ในโทรศัพท์ก็พอเล่นได้นะ เพราะนานๆทีมาเล่น อ่ะ เห็นของด้านบนเนี่ยใช่ไหมครับที่เราได้นะ เราเล่นเสร็จก็มันก็จะพาเราวาร์ปกลับ โอเค มาเราได้อะไรนะครับ ไปดูกัน วันนี้เป็นสมุดคัมภีร์นะ อ่ะดูความสามารถที่เราได้มาหน่อย Walk speed เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นมั้ง อุ้ย เอ้ย มีคนส่งเทศมา อุ้ย เอ้า ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้ย โห วิ่งเร็วขึ้นอย่างแจ่ม ไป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  กลับไปฟาร์มต่อ ทีมเราโหดขึ้นมานิดนึง มันไปไหนกันหมดวะ อ๋อนี่มันเดินตามหลังอยู่ ถ้าผมเอาสัตว์ยักษ์จาก map เก่ามาใช้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ เรียบร้อย ผมว่านะ ผมไปฟาร์มต่อดีกว่านะเออ โอเค ขอว้าวกลับบ้านก่อน อ่ะ ก็คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอเวลาไปฟาร์มก่อนครับ ภาคใหม่มาทั้งทีก็ต้องเล่นทั้งคืนนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย